เริ่มบรรเลง ยายจ่อยสิเฮ็ดขนมจีนอีกแล้ว
ขาดบ่ได้ดอกยายจ่อย เมื่อวานก็กิน
คือบ่ใส่ทั้งขาไปโลด
หืม
บ่ใส่ทั้งขาไปโลด
อืมมันจังหลายๆ
สับบ่ โอ้สับมันถึงหลายๆ
แม่น
เออ
มันกินง่ายกว่า สับแล้วก็ตัดแขวแก๊สข้างใส่พอ
อืม เอาอะไรรองเขียงเนี่ยเป็นหยังมันดังคักแท้
เป็นไร
เออนั่นน่ะ ตีนไก่หมุ่นหมดแล้วยายจ่อย
แซ่บๆหอม
ทั้งพริกสดทั้ง
พริกสดเอา
ขนมจีน คือบ่ซื้อเข่งใหญ่ๆมาว่าซื้อเข่งน้อยๆนี่บ่
คือมัน
อันนี้แม่อยากกินหรือลูกอยากกินละมื้อนี้
แม่อยากกิน
อ๋อแม่อยากกิน ขั้นตอนต่อไปต้มเท้าไก่ให้เดือดให้ เท้าไก่เปื่อยก่อนนะคะ น้ำยาตีนไก่เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ผู้ใดเอาตีนไก่ไปใส่เบิดละบัด
แล้วสดใสเลยมันก็ได้
กินขนมจีนแข่งสายฝน ฝนตกบักแห้งแห้ง ฟ้าร้องโครมโครมโครม ยายจ่อยกินแซ่บ
กำลังสิสบายกำลังสิได้ใช้เงินเดือนนำเขา พี่ได้พักเหมือนยาย
โน่นพักอยู่พุ่น
พักที่ใดเอา
โน่นโน่นโน่นพี่วี อยู่พุ่น
เอาหมดได้
ที่บ่นะมันบ่แม่นน้ำกะทิ
อยากย้ายที่น้ำบุกเราเป็นเพื่อน
บ่
เดี๋ยว
โอ้ย
อ๋อชิมแล้วตีชิมกระคอมแล้ว
จ้า บ่ได้กินน้ำผู้ใด
ไอ้คิมมันสองถ้วยแล้วเดี๋ยวนั้น <laughs> คิมบ่ขึ้นบ้านแล้วคิมบอกแซ่บอยู่นี่ล่ะ <laughs> ขนมจีนแซ่บๆยายจ่อยขาดบ่ได้เด้พี่
จ้า
ยายจ่อยมาอยู่นี่สิได้กินขนมจีนบ่อย
ตลอดเลยบ่
แม่นจักเดี๋ยวก็กะทิเดี๋ยวก็น้ำยาป่าเดี๋ยวก็น้ำยาปลาอย่างของมันดอก
ยาปลาใส่ดูของพี่ก็ใส่
โอเคครับครับครับ
เริ่มก็ไป
ฝนตกแฮงหลายอีหยังนั่น
แม่ก็มีแม่ถอด
คือดึงกางเกงขึ้นคักแท้
ลาดไป
กูเห็นมันกิน
พูดถึง
เปียก
เขาข้างไปเราก็อยู่มานั่งกินด้วย อยู่มานั่งอ่ะเก้าอี้อยู่มานั่งนั่ง
จ้าฝนตกแล้ว
ฝนตกแฮงลางาน
นั่งเลย
เฮ้ยถ้าฝนบ่หยุดข่อยลาอีหลีเลย
โอ้ยตกแรงคักแรงแหน่เด้อ โน่นน้ำท่วมแล้วทุกคนพุ่นน่ะ ฝนตกแฮงกะด้อกะเดี้ยน้ำท่วมบ้านแล้วจ้า ยายจ่อยทำขนมจีน
เดี๋ยวมารับหน่อยบอก
แซ่บอยู่ว่าสั่น
มา มา มารถ อย่ามัวแต่ไปยืน
ติดผมมาเนี่ย ติดผมเลย
ติด
เอา มื้อนี้แวะอยู่ 3 ชั่วโมง 3,000
สองมื้อที่แล้วข่อยว่าทันรถเมล์ตาย
ไปออกรถจักคันดู บอกแม่จ่อยออกรถให้แน่
โอ้ อันนี้คันเดียวก็บ่แห้ง
คันเดียวอีกคันเดียวเลย พรุ่งนี้เงินออกไปทำงานจ้า
เออ พอดี ทำงานเดือนหนึ่งเหมือนบ่พอค่าไฟ บ่ได้กินเลยแล้ว จ่ายค่าไฟเบิด
เจ๊พอดีบ่
ลงแห้งบ่
เปียก มันเปียกน้ำเสือ มันเปียกน้ำผม
ก็เอาถุงถุงถุง
เดี๋ยวมา นี่ถ้าข่อยออกมาจะ 4 โมง ข่อยก็สิ 4 โมง ข่อยก็ 4 โมง พี่เบ่งไหม เลือดออกไปเลย
เป็นไร
ไม่เรียนล่ะ
พี่เบ่งมันเป็นแบบนี้ พอพี่เบ่งมัน